สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องบ่าวเฒ่านำโชค วันนี้วันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับพา เอฟ ซี พาท่านผู้ชมครับ เดินทางพี่น้องครับ วันนี้เดินทางมาหาปู่เจ็ดสอง นะครับท่านผู้ชม พามารับชมครับงวดวันที่หนึ่งธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับมาหาปู่คือเก่าด้วยพี่น้องเด้อ นะครับอ่า บรรยากาศพี่น้องนะครับชาวบ้านเพิ่นนะผมตากข้าว นะครับช่วงนี้เป็นฤดูเก็บเกี่ยวข้าวพี่น้อง นะครับแดดดีพี่น้องช่วงนี้แดดดี นะครับแต่ว่าอากาศเย็นนี่พี่น้องแดดแต่ไม่ร้อนท่านผู้ชม นะเพราะว่าเป็นอากาศเย็นๆพี่น้อง บ้านเฮาอากาศเริ่มเย็นเริ่มหนาวแล้วตอนเช้าอากาศหนาวพี่น้องสายมากก็มีแดดนะครับสายมากมีแดดมีอุ่นแน่แต่ว่าบ่ร้อนหลายพี่น้อง ช่วงค่ำช่วงแลงก็อากาศเย็น นะครับ โอ้ตากจากแดดเลยเนาะนี่ของคุณแม่นี่ สองแดดสามแดดแล้วจะได้เอาขึ้นเล่าแล้วตัวนี้ มือนเก่าขึ้นแล้วอ่านี่ท่านผู้ชมช่วงนี้ไปไสก็จะเห็นแต่บรรยากาศเพิ่นตากเขาเด้อพี่น้องเด้อ สามแดดก็ขึ้นแล้วเนาะ สามแดดก็จะเอาขึ้นเล่าแล้วพี่น้อง อ่าเอานะครับท่านผู้ชม พาเข้าไปกราบนมัสการปู่นำกันนะพี่น้องอ่ามีเขามีหลุดเด้อพี่น้องเด้อนะครับงวดเขาก็มี งวดบ่เขาก็มีนะครับผมพาเดินทางมาหาปู่คือกันนะปู่ เอฟ ซี ผู้เพิ่นรอผู้เพิ่นถามนะครับปู่เจ็ดสองพี่น้อง นะครับ เบิ่งไว้ก่อนก็ได้เด้อพี่น้องเด้อ นะครับท่านผู้ชม อันนี้เพิ่นกระตากกกพี่น้องตากกก แอบ นะครับ ไปนะครับไปชมไปฟังนำกัน กราบนมัสการครับปู่
อ่าเจริญพรเจริญพร
ครับสาธุครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ท่านผู้ชม พา เอฟ ซี พาท่านผู้ชมครับ เดินทางมาหาปู่เจ็ดสองพี่น้อง นะพามารับชมครับงวดวันที่หนึ่งธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับท่านผู้ชมเพื่อได้เป็นแนวทางเนาะพี่น้องเนาะเพื่อได้ไปหาหยิบจับจับจอง ลอตเตอรี่ท่านผู้ชม นะครับ บ่มักบ่ชอบบ่เป็นหยังพี่น้องเบิ่งซื่อๆนะครับงวดเขาก็มี งวดบ่เขาก็มี
สาวนี่ยาวเลย
แอบสาวนี่ยาวเลยนะปูเนาะ <laughs> เอาพี่น้องแต่ว่าก็มาหาปูคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อนะครับบ่เขาท่านผู้ชมบ่เขาก็ว่าบ่เขาพี่น้อง นะครับแอบ มาคือเก่า นะครับท่านผู้ชมแอบมาคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ นะครับ โอ้สาวนี่ยาวเลยนะปูเนาะ
ยาวยาวอืม
ยาวพี่น้องอ่า
เด่นกับเขาจะได้สูตร
อ่านะครับเด่นกับมาทีละตัวจับคู่บ่เขาพี่น้อง นะครับอ่า วันนี้ได้แล้วบ่ปู
ได้ได้ละได้ละ
อ่าปูว่าได้แล้วท่านผู้ชมลงให้คือเก่าได้อพี่น้องเด้อนะครับ เอฟ ซี เบิ่งไว้ก่อนก็ได้ท่านผู้ชมนะครับเบิ่งไว้ก่อนแต่ว่าถ้ามักถ้าชอบนี่ก็จัง อ่าไปหาหยิบจับลอตเตอรี่ท่านผู้ชม
ว่า
นะครับ
ห้าหกเจ็ดมันก็เดินยาวแท้
อ่าช่วงนี้คือว่า เงาเนี่ยบ่เข่าพี่น้องบ่แน่งวดนี้อย่าเผลอนะพาได้โชคได้อพี่น้องเด้อนะครับ
ห้าหกเจ็ด
มาหาปูคือเก่าแล้วพี่น้องนะครับเพราะว่า เอฟ ซี ปูเพิ่นรอนะครับปูเพิ่นถามก็มีนะครับ
วันที่หนึ่งเดือนสิบสอง
สัญจรนี่ปู
สัญจรกับเก้าเก้ากับศูนย์
ครับ สัญจรเก้ากับศูนย์ติ
งั้น
ปูว่าสัญจรมีเก้ากับศูนย์เด้อพี่น้องเด้ออ่า
ส่วนมากจะมาเท่านั้นนะ
ส่วนมากจะมา
งั้น
อ่าเอาพี่น้องนะครับห้างวดนี้
เก้า บนสัญจรเจ็ดแปด
เจ็ดกับแปด
อืมเด่นบน
เด่นบนด้วยพี่น้องเด้อนะครับ
แปดประกอบเอาใช้เก้ากับศูนย์
อืมสัญจรปูว่ามีเก่ากับศูนย์พี่น้อง
เก้าเจ็ด
ครับ
เก้าแปด
เก้าเจ็ดเก้าแปด
เจ็ด
ศูนย์เจ็ด
สามตัวแม่น <coughs> แล้วก็ล่าง
ศูนย์แปดบ่จับบ่ปู
บ่
อ๋อ
แต่มามามาแปดเจ็ดแต่มามาแล้วกัน
ครับถ้ามานำกันบ่กันบ่ปู
บ่กันแหละทำนี้แหละ
ครับ
แล้วก็ล่างล่างสองกับสาม
ครับบ่มีชุดสามตัวว่าปูชุดบน
เดี๋ยวยัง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 บ่กลับ
ครับ
ยังบ่จับเดี๋ยวเอาสามสองสามกับสองสี่สี่สองสามสองสี่สอง
สามสองสี่สองท่านผู้ชมนะครับ
สามสี่ เด่นที่สอง
ครับ
เดี๋ยวก็ เจ็ดกับแปด บนเด่นที่เจ็ด
ครับบนเดือนที่เจ็ด
บนไปเลย
ครับ
เก้า
แต่ว่าเก้ากับศูนย์นี่บ่ได้เป็นตัวเด่นบ่ปูเอาเป็นตัวติด
ฮะ
เก้ากับศูนย์นี่
แมนแมนตัวติด
เป็นตัวติดแต่ว่าถ้าเด่นแท้ๆบนคือเจ็ดกับแปด
เจ็ดกับแปดเออตัวเด่นเพราะมันส่วนหลายสุดเลยคือเจ็ด
อ่าท่านผู้ชม เจ็ดกับแปดพี่น้องแต่ว่าตัวติดนี่ปูว่าต้องมีติดเก้ากับศูนย์
เจ็ดเก้า
แต่ว่าตัวเด่นปูนี่เด่นบนเจ็ดกับแปด นะปูว่าถามมานำกันกะ กันไว้ได้อพี่น้องเด้อถ้าผู้ใดมักเจ็ดแปด แต่ว่าเด่นคือเจ็ดกับแปด ปูเก่าติดเก้ากับศูนย์เก้าเจ็ดเก้าแปดนะครับแล้วก็ศูนย์เจ็ดผู้ใดมักศูนย์แปดก็จับใส่เอา นะครับล่างนะครับเลขเด่นเลขวิ่งสองกับสามเด่นที่สอง สาม สอง สี่ สอง สาม สี่เด่นที่สาม สอง
สามตัว
ครับ
นี่คือสูงกันบ้าน
แปดเก้าเจ็ดอ่าสามตัวด้วยพี่น้องเด้อ เอาปูเขียนไว้
ตัวสูงแล้วเลขนะ
อ่า อ่าแปดเก้าเจ็ดถ้าสามตัวด้วยพี่น้องเด้อนะครับชุดสามตัว
เก้าเจ็ด เก้า เก้า เจ็ด
ครับ แปดเก้าเจ็ดเก้าเก้าเจ็ดอ้าวพี่น้องนะครับงวดที่ผ่านมาท่านผู้ชม นะครับสูตรปูนะครับชุดสามตัวพี่น้องห้าหนึ่งหก นะครับโอ้เกือบมาสามตัวอยู่นะปูเนาะบ่มีซีพี่น้อง <laughs> หามาอยู่หนึ่งกับมานะครับแต่ว่าหนึ่งเป็นหลักร้อยหามาหลักหน่วย นะครับมาแต่หากับหนึ่งแต่ว่าปูเด่นหากับหกท่านผู้ชมงวดที่ผ่านมานี่
นะครับหก
นะครับห้ากับหกสูตรนี่ปูเด่นหากับหก เพราะว่างวดก่อนเด่นปูเจ็ดกับแปดได้พี่น้อง งวดเจ็ดกับแปดกับมาของปูอยู่ด้วยนี่ นะครับมาตัดตัวเด่นพี่น้อง นะครับเจ็ดกับแปด นะครับงวดนั้นมันออกตัวใดละปู แปดเจ็ดบ่พี่น้อง ออกแปดเจ็ดมานำกัน นะครับแล้วก็งวดที่เราสี่ห้าหนึ่งสี่ห้า นะครับมาแต่หาท่านผู้ชม นะครับบ่เข่า นี่
ห้ากับหกบนล่าง
ปูเด่นห้ากับหกมาอยู่
มาตัวเดียว มาตัวเดียว
มาหาพี่น้องนะครับจับคู่บ่เข่าเอางวดนี้ นะครับปูวาท่านผู้ชม นะครับถ้าเด่นบนนะครับเลขเด่นเลขวิ่งบนเจ็ดกับแปดได้พี่น้องได้แต่ว่าปูวาสัญจรต้องติดเก้ากับศูนย์ นะครับเอาเก้ากับศูนย์มาติด นะครับเด่น นะครับเจ็ดกับแปดบนนะครับเก้าเจ็ดเก้าแปดศูนย์เจ็ดผู้ใดมักศูนย์แปดจับใส่เอาเพราะว่าตัวติดปูจะ เก้ากับศูนย์บ่จับศูนย์แปดบ่ปู
บัว
อื
มันใครมา
ม บอกค่อยมา
แม่นมามาศูนย์เจ็ด
นะครับถ้าสามตัวพี่น้องแปดเก้าเจ็ดเก้าเก้าเจ็ดได้พี่น้องได้ออันนี้ชุดสามตัวนะครับก็ตรงกับชุดที่ปูเน้นคือเก้าเจ็ดนะครับตัวร่องก็คือเก้าแปดศูนย์เจ็ดผู้ใดมักเจ็ดแปดปูว่าจับใส่เอาน้ำกัน
เดี๋ยวสามตัวนี้ละเออ
อ่านี่นี่นี่จับใส่เอาพี่น้องตัดเอาในนี่ผู้ใดมักแปดเจ็ดก็ตัดใส่เอา
เรียกล่างเขาก็เรียกล่างเขาก็สองสามสี่หมดเหรอ
นะครับแปดเจ็ด อ่าชุดล่างก็สองสามสี่ปูก็จับนี่นี่
แมนแมนสองสามสี่
นะครับเลขเด่นล่างนะครับสองกับสามท่านผู้ชมสองกับสามอ่า นะครับ ปูก็เน้นให้สามสองพี่น้อง สี่สองสามสี่เป็นตัวรอง หาลอตเตอรี่ไปเลยนะครับปูว่าหาลอตเตอรี่ไปเลย อ่า หาลอตเตอรี่ไว้ได้ชุดสามตัวนี่กับแปดเก้าเจ็ด กับเก้าเก้าเจ็ดตัวร่องมันมาปู
แมน
อ่าเอาพี่น้องแคปหน้าจอได้ท่านผู้ชมเด้อนับเบิ่งไว้ก่อนก็ได้ท่านผู้ชม นะครับว่าช่วงนี้กะ ช่วงนี้กะ
ช่วงท้ายปีเก่า
อ่าเงาอยู่
เออเงา
อ่า พี่น้อง
<laughs> มันเป็นแนวทาง
ห้าปลายปีห้าได้โชคท่านผู้ชม นะครับห้าปลายปีห้าได้โชคน้ำปู หรือห้าเบิ่งไว้ก่อนก็ได้แต่ว่าอย่าเผลอ นะครับเพราะว่าหลังช่วงหลังมานี่ก็บ่ค่อยเข่านะพี่น้องบ่เข่าเขาก็ว่าบ่เข่า แต่ว่าเด่นปูก็เดินดีอยู่ บ่าวเฒ่าก็มาหาปูคือเก่าพี่น้อง ปูก็ลงให้ เอฟ ซี ได้เบิ่งได้เห็นไว้ก่อน นะครับห้าปลายปีห้าได้โชคด้วยพี่น้องเด้อสามตัวปูเน้นคือแปดเก้าเจ็ด แต่ว่าปู ว่าเด่นนี่เจ็ดกับแปดบน ติดศูนย์กับเก้า สัญจรปูว่ามีเก้ากับศูนย์ นับเน้นคักๆชุดบนก็คือเก้าเจ็ดท่านผู้ชม ตัวรองเก้าแปดกับศูนย์เจ็ดนับชุดสามตัวแปดเก้าเจ็ด เก้าเก้าเจ็ด เน้นที่แปดเก้าเจ็ดนับชุดสามตัวไปหาหยิบจับลอตเตอรี่ไว้ได้พี่น้องเผื่อมารางวัลเลขท้ายสามตัวหรือรางวัลใหญ่ นับล่างเด่นสองกับสามเน้นที่สอง สาม สอง สี่ สอง สาม สี่ปูเน้นสาม สอง นับไปหาหยิบจับลอตเตอรี่ไว้ท่านผู้ชมแคปหน้าจอนะครับผม เป้าเท่ากับขอบคุณขอบคุณปูครับ
อ่าสดๆมันๆอ่า
ครับ สาธุครับกราบนมัสการครับผมนะครับขอบคุณ เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องทุกท่านด้วยพี่น้องเด้อ นะครับผมอ่าขอบคุณพ่อใหญ่แม่ใหญ่พี่ปานาสุขุสุคนนะครับ ให้โชคให้มันนะครับผม
เนี่ยใส่ไหม
ให้โชคให้มันพอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ